สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บ Hash Game อีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ผมก็จะบอกก่อนนะครับ ก็วิธีสมัครนะครับสำหรับ Hash Game ที่เป็นการสุ่มนะครับ สุ่มเลขนะครับผมนะแล้วรับ TRX ฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าการลงทะเบียนนะครับผมนะก็สามารถมาลงทะเบียนกันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็แค่ทำการนะครับ ใส่ชื่อของเราไปแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็รหัสยืนยัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโค้ดแล้วก็ตรวจสอบข้างล่างนี้นะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ นี่เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ตรวจสอบรหัสผ่านตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าสู่ระบบแล้วก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตกันให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับผม โอเคนะครับนี่ครับก็จะเป็น Hashter นะครับHash Lottery ไม่ใช่ Haster แปลง TRX USDT ก็ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เกมช่วยอะไรต่างๆ ก็ตรงนี้ก็บอกว่าลงทะเบียนกระเป๋าดิจิทัลนะครับผมนะ หรือดิจิทัลนั่นแหละนะครับ ก็บุคคลที่คนที่ 3 ก็กวดวิชาอะไรต่างๆ ก็ลองสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ตรงนี้จะเป็นรางวัลจะถูกส่งทันทีนะครับ และรางวัลจะถูกโอนไปยังกระเป๋าดิจิตอลของเรานะครับ บุคคลที่ 3 ของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมนะ แล้วก็สามารถดูกฎของเกมได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกฎของเกม ตรงนี้จะเป็นเดี่ยวและคู่นะครับ เดี่ยวและคู่ผมจะบอกเลยนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะ ตัวเลขหลักเดียวของจำนวนเงินที่โอนนะครับ และหมายเลขสุดท้ายนะครับของมูลค่า hash box block hash เมื่อทั้งคู่เป็นเลขคี่ทั้งคู่เป็นเลขคู่รางวัลจะได้รับรางวัลนะครับ การกระจายรางวัลทันทีนะครับหากคุณชนะนะครับ รางวัลจำนวนเงินที่จะถูกโอนไปยังกระเป๋าของเรานะครับ โดยประมาณ 10 วินาที 3 นะครับ อัตรารองก็อยู่ที่ 1.98 นะครับจำนวนเงินที่ชนะนะครับจำนวนเงินโอนอัตรารองลงไป นะครับผมนะก็อย่างตรงนี้เลยนะครับผมแต่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ในส่วนของตรงนี้นี่นะครับ ตัวอย่างชนะนะ ตัวอย่างชนะ อันนี้คือแค่กฎการชนะเฉยตัวอย่างการชนะนี่เลยนะครับผมนะก็คือเมื่อตัวเลขหลักเดียวของจำนวนก็คือถูกโอนไปยัง บล็อกแชร์สุดท้ายนะครับลอตเตอรี่จะถูกรางวัลจำนวนเงินที่ 101 นะครับที่เป็นสีแดงตรงนี้จุดศูนย์นะครับ hash blocker การโอนคือ 0.0 ดอกจัน 1 e 5 b นะครับก็คือเราจะชนะนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจำนวนที่ชนะก็จะคือถ้าเราแบบเติมไป 101.04 ก็เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 200 แน่ เห็นไหม ก็คือแบบ ไป101แล้วก็ได้มาอีก100ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือ 2 เมื่อเลขหลักเดียวของจำนวนเงินโอนและครั้งสุดท้ายของ Hashbox เท่ากัน รางวัลจะได้รับอยู่ที่ประมาณจากที่เราโอนไป 102 บาทใช่ไหม102 TRX Hashbox การโอนก็คือ 0.02 E8C ตัวเลขหลักเดียวจำนวนชนะเงินโอนหลักสุดท้ายของ Hashbox เป็นผู้ชนะ ก็จำนวนเงินที่ชนะก็ 102 ก็ได้เท่ากับ 202 นะครับ และตัวอย่างที่ไม่ชนะก็จะบอกก่อนเลยก็คือนี่ตามนี้เลยนะครับผมนะ 3 ตัวเลขหลักครับของจำนวนเดียวโอนเป็นเลขคี่และหลักนะครับนะสุดท้ายของบล็อก hash เป็นคู่ แล้วคุณจะไม่ ถูกลอตเตอรี่นะครับจำนวนที่โอนไปก็คือ 103.02 hash box ของการโอนนี่คือ 000 ก็คือ 1e26 นะครับตัวเลขหลักเดียวจำนวนที่โอนเป็นเลขคี่และหลักสุดท้ายของบล็อก hash เป็นคู่ไม่ชนะนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น 4 นะครับหากตัวเลขหลักเดียวของจำนวนโอนเป็นเลขคู่และหมายเลขลอตเตอรี่บล็อก hash เป็นเลขคี่จะไม่ถูกลอตเตอรี่นะครับผมนะก็จำนวนก็อยู่ที่ 104.03 hash box การโอนคือ 000127A ตัวเลขหลักเดียวนะครับของ จำนวนเงินโอนนะครับเป็นเลขคู่และหลักสุดท้ายของบล็อก hash เป็นเลขคี่ไม่ชนะนะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็สามารถมาอ่านกันได้นะครับผมนะในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็ นั่นแหละนะครับชิวๆกันไปนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการที่แบบว่าเราสามารถคุยแชทตรงนี้ได้นะครับผมนะนี่ไปเลยนะครับผมนะนี่นะครับมีทาง Telegram บริการลูกค้านะครับผมนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมแล้วก็ผมก็จะบอกท่านผู้ชมนะครับก็ เอาเป็นว่าเอาตรงนี้แล้วกันเนาะมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับที่เราจะเล่นนะครับก็คือแบบขนาดนะครับก็เหมือนกัน กฎมันก็เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็นี่เลยนะครับก็เขาก็จะบอกตัวอย่างที่ชนะและไม่ชนะก็ สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมนะแล้วก็แมสชิซ่านะครับผมนะกฎการชนะเป็นยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับในส่วนของตรงนี้นี่อันนี้ก็คือแบบไม่ชนะนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็นี่เลยนะครับชิวๆกันไปนะครับผมนะไม่ต้องทำอะไรมากแล้วตรงนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือเนี่ย อันนี้เขาก็จะบอกว่าผู้เล่นชนะนะครับจำนวนเงินจะถูกส่งไปยังนะครับ ก็คือถ้าเดิมพันเป็น 1,000 อ่ะ ตรงเนี้ยจะได้อยู่ที่ 1,784 TRX ก็โคตรเยอะเลยนะในส่วนของตรงนี้นะก็โอเคเลยนะเดี๋ยวมาดูส่วนของกิจกรรมกันเลยหรือเอเย่นกันนะครับเอเย่นตรงนี้ก็คือเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับในส่วนของตรงนี้จากการเชิญเพื่อนนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับสามารถคัดลอกลิงก์ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ระดับมีถึงระดับ 5 เลยนะ ก็ระดับ 1 ก็อยู่ที่ 0.5% ระดับ 2 ก็ 0.2% ระดับ 3 ก็ 0.1 ระดับ 4 0.1% ระดับ 5 ก็ 0.1% เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกนะครับผมนะ แล้วก็บันทึกการถอนก็ยังไม่มีนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ที่ผมนะครับเคยทำการนะครับ เดิมพันไว้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นี่ ตอนนั้นละนี่นะครับ ก็ชนะเรื่อยๆนะ คือยังไม่แพ้เลย แต่รอบนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป เติมกันเลยนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่รอช้าแล้วนะครับผมนะ ผมจะใช้ตรงนี้นะครับผมนะ คัดลอกตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะ ชิวๆกันไปนะครับผมนะ คือไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ
I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be
โอเคนะครับ วางไปเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็กดไป จะเข้าไปประมาณ 10 นะครับผมนะ สดกดไปกดไปกด confirm นะครับผมนะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ชิวๆกันไปนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูกันในเว็บเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับผมนะ ก็ โอเคนะครับผมนะ ก็ทำการเติมไปเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมนะครับจะทำการนะครับ แบบว่าคือยังไงอ่ะ ก็คือ เขาเรียกว่า จะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ถ้าไม่ได้ครั้งนี้ก็คือแบบซวยอะครับ ก็คือแบบ ไม่ได้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าได้ก็คือได้อะ ก็ประวัติการเดิมพันนะครับผมนะ ของ TRX นะครับ โอ้โห ไม่ชนะนะครับผมนะ ไม่ชนะนะครับผม ไม่ชนะนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงนะครับ ผมก็จะทำการนะครับเล่นไปอีกนะครับ ก็คือเสียนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ เสียนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ ผมก็บอกนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ใครคิดจะลงทุนควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะ คลิปนี้ก็คง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมสแกนกันนะครับผมนะ ก็โอเคครับผม แล้วเจอกันครับ
Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the Tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma